ตอนนั้นองค์นี้แพงไหมครับ อยากทราบ
องค์นี้สมัยนั้นหกหมื่น
เคยมีคนสู้ราคาแพงสุดเท่าไหร่
มีเขาเคยให้ไว้สามแสนแล้วปัจจุบันนี้มีคนมาให้หนึ่งล้าน
มีคนมาให้หนึ่งพันแล้วนะครับ เป็นเก๊เยอะมากๆเลยนะครับ ต้นทุนเขาถูกเอาเหรียญปลอมไปถอดก็ได้
เพราะว่า ใช่
ใช่ไหมเคยโดนไหมครับ
เคยแหม ธรรมดา
<laughs> ครับกลับมาพบกับช่อง นิวสแกอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับพี่นักสะสมท่านหนึ่งนะครับ ที่เก็บสะสมพระเครื่องของหลวงปู่ดูมาอย่างเนิ่นนานเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักพี่เขากันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง นิวสแก Channel ด้วย และช่องทางใหม่นะครับ ไลน์ แอด นิวสแก มีแอดนำหน้าครับ at N E W W A T S A K A E at นิววัดสแกนะครับ พี่ธงชัยสวัสดีครัับนะก็เป็นนักสะสมพระเครื่องของหลวงปู่ดูวัดสแกท่านหนึ่งที่ผมแอบติดตามพี่ธงชัยมาอย่างช้านานนะครับ
ครับสวัสดีคร บ
ก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Sense of Place นะครับ ริมแม่น้ำแม่กลองอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันว่าพี่ธงชัยมีพระเครื่องอะไรของหลวงปู่ดูวัดสแกและครูบาอาจารย์ท่านอื่นอีกนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักพี่ธงชัยรักธรรมกันก่อนว่าพี่ธงชัยทำอะไรมาแล้วอยู่ดีมาเก็บสะสมพระเครื่องของหลวงปู่ดูได้อย่างไรนะครับ ก็อยากให้พี่ธงชัยเล่าประวัติพอสังเขปหน่อยครับว่าพี่ธงชัยทำประกอบอาชีพอะไรอยู่
ก็ทำอาชีพเป็นนายหน้าประกัน
อ๋อขายประกันอ่า
ครับทำประกันรถยนต์อัคคีภัย
อ๋อของ
วินาศภัย
อ๋อของของค่ายไหนครับ
ประมาณสามสิบบริษัท
โอ้สามสิบบริษัทเลยอ๋อก็คือเป็นเราเป็นเราเป็นตัวแทน
ครับ แต่ไม่ได้เป็นโบรกเกอร์ เป็นตัวแทน
อ๋อ ก็คือใครอยากทำประกันต่อตลออะไรเงี้ยเราช่วยดำเนินการติดให้ให้ได้ต่อแล้วอยู่ดีๆทำไมพี่ธงชัยถึงมาเก็บพระเครื่องของหลวงปู่ดูได้
ช่วยติดดำเนินการได้ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไปงานน้าชาย
อืมนานนานแล้ว
แล้วก็เจอกับ นานแล้วประมาณสี่สิบห้าปีที่แล้ว
อืมครับ
ตั้งแต่เริ่มเลย
ครับ
เขาถามว่าเออพี่แดงพี่แดงห้อยพระอะไรผมก็บอกว่าเออผมมีสมเด็จองค์นึงแล้วก็ครูบาอาจารย์ทั่วไป
อืม
บอกรู้จักหลวงปู่ดูไหมบอกรู้จักผมเคยศึกษาเคยดูจากหนังสือแต่ไม่เคยติดตามแล้วพอกลับมาบ้านจากงานกลับมาบ้านได้ประมาณสักสองอาทิตย์
อืม ครับ ครับ
ก็นิมิตฝันว่าไปที่วัดสแกไปถึงเนี่ยขึ้นบันไดสามขั้นเลี้ยวซ้ายหน้าต่างสามบานหลวงปู่นั่งเทพระอยู่ในกุฏิ
ครับ อืม
แล้วก็เลยมา search สมัยนั้นยังไม่มีเน็ตยังไม่มีอะไรก็ search ดูแผนที่ดูอะไรก็เลยเดินทางไปที่วัดสแกไปครั้งแรกเลยก็ไปที่เก็บอัฐบริขารไปเจอกับหลวงพี่จันชัย
ครับ พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์อ่ะ
อ๋อครับก็คือขึ้นไปพวนพิพิธภัณฑ์แล้วก็ไปเจอหลวงพี่ชันชัยนะครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วยังไงครับได้ได้พูด
หลวงพี่ก็แนะนำบอกว่าเออเดี๋ยวให้ไปกราบหลวงปู่ที่กุฏิ
อืม
อะไรต่ออะไรเงี้ยเสร็จก็ไป
ครับ
ไปถึงก็ไปเจอพวกลูกศิษย์เก่าๆยุคแรกๆเลยเขาบอกว่ามาจากไหนอะไรยังไงผมก็แนะนำบอกว่าผมมาจากราชบุรีแล้วเคยรู้จักหลวงปู่ไหมบอกไม่เคยรู้จักเลย
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วมาครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเขาก็บอกว่าเออพี่เดี๋ยวพี่ไปหาคาถามหาจักรพรรดิ
คาถา อ่าพระคาถามาอ่า
อ่าคาถาหลวงปู่มาสวดนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็หาไม่มี
ครับ
เปิดหนังสือตรงที่เก็บไว้แถวนั้นน่ะเต็มหมดเลย
อ่าอ่า
ไม่เจอไม่มีเสร็จแล้วก็เลยนึกในใจบอกหลวงปู่ผมจะกลับแล้วนะยังไงก็ขอความเมตตาพอลุกปั๊บมีคนเอาหนังสือไอ้ตามรอยธรรมย้ำรอยครูมาเสียบ
อ่า
ก็เลยได้หนังสือนั้นมากลับมาเล่มหนึ่ง
อ๋อ ก็คือน่าจะเป็นคุณครู
ไม่ไม่ทราบว่าใครเหมือนกันตอนนั้นเราเราไม่ไม่ไม่รู้จักใครเลยหลังจากนั้นประมาณอีกสัก
อ่า ครับ
สามสี่ เดือนก็มานิมิตฝันว่าเห็นเหรียญเปิดโลกก็เลยให้หลานให้หลานชายเนี่ยไปดูที่พันทิปก็ไม่มีช่วงนั้นไม่มีเลยหาไม่ได้เลยได้แต่ยันดวง
หาไม่ได้ อืม ครับ
ยันดวงเป็นบล็อกธรรมดาด้วย
ครับ
เออผมก็บอกไม่เอาอยากได้เปิดโลกตามนิมิตฝันที่หลวงปู่นั่นมา
อ๋อถึงอ่า
ทิ้งระยะเวลามานานเลยทีนี้ก็ไม่ได้อะไรก็มาได้เอารู้สึกจากองค์นี้
อ๋อเป็นหลวงปู่ทวด
องค์แรก เป็น ปู่ทวด
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์
อ่าครับ
นะ จะมาได้องค์นี้องค์แรกก็ใช้มา
นี่ติดราคาไว้ด้วยนะ สี่พันห้า <laughs> หลวงปู่ทวดหนังสือพิมพ์ สี่พันห้า ดูนะครับ พระตอนนี้มูลค่าก็หมื่นกว่าบาท ตลับทองนี่แพงกว่าพระนี่นี่นี่
หมายความว่า
นี่ นี่คือการให้ความเคารพจริงๆ คือไม่ได้มองว่าพระจะมูลค่าเท่าไหร่อ่า
จะมูลค่าเท่าไหร่
แต่ว่าคุณค่าทางจิตใจเรามากกว่าเยอะครับอ่า
ใช่ ใช่ครับ
รุ่นนี้ก็เป็นอาจารย์สุภรัตน์แสงจันทร์เป็นคนสร้างก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ที่ใช้แทนเปิดโลกได้เลยนะ
ฮะ ใช่ ใช่
จริงๆก็คือถามว่าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรุ่นไหน ขอให้เราศรัทธาจริงๆ ใช่ไหมครับ
แล้วพอได้องค์นี้มา
ครับ
เรื่อยมาก็มาบอกว่าอ่ะได้เปิดโลก
อืม อันนี้ อันนี้เป็นเปิดโลกองค์แรก
ทีนี้ที่ได้เปิดโลกจริงองค์แรก
อ๋อ องค์นี้เป็นเหรียญเปิดโลกองค์แรกเลย
อ่ะองค์นี้เปิดโลกองค์แรก
ตอนนั้นประมาณปีอะไรจำได้ไหมครับ
น่าจะสี่ห้าหก
ปีห้าหกหลังน้ำท่วมแล้ว
ห้าหก
อ่า องค์นี้ก็น่าจะสักสองหมื่นกว่าบาท สามหมื่น
สี่
อ๋อองค์นี้ประมาณสี่หมื่นอ่านะ
ตอนนั้นประมาณสี่หมื่นนะฮะประมาณสี่แล้วก็พอมาปีห้าหกเริ่มจะขึ้นอะไรปีชง
อ๋อ เข้าตัวของตัวเอง
ไอไอคู่คู่ปีชง
ครับ
ยกมือบอกหลวงปู่ปีหน้าผมจะปีชงแล้ว
ครับ
ขอเหรียญยันดวง
อ่า
ก็มาบอกเอออยากได้เหรียญดวง อยู่ๆก็ตื่นมาประมาณเที่ยงคืนมาเปิดคอมก็เจอเด้งขึ้นมาเลย
ใน Facebook
Facebook สมัยนั้นจะเป็นท่าพระจันทร์
อ๋อ เป็นเว็บท่าพระจันทร์อ่ะยังไม่มี Facebook อ๋อ
ยังไม่มี Facebook ยังไม่มีอะไรกัน
ยังไม่ได้เล่น Facebook อะไร
อ่ายังไม่มี
อ๋อ ปีห้าหก
มาเปิดก็จะมาได้เออยันดวงองค์นี้
อ๋อ อันนี้เป็นบล็อกนิยม
อ่าบอกนิยมองค์นี้
อ่า ตอนนั้นปีห้าหกก็น่าจะสักหมื่นกว่าบาท
ใช่
อ่า
ทั้งทั้งทองด้วยรู้สึกจะหมื่นไม่ถึงสองหมื่น
ก็ตอนนี้ได้เปิดโลกได้ยันดวงแล้ว
อ่า
อ่า
แล้วต่อมาก็เริ่มนั่นเรื่อยไปเรื่อยไปก็เก็บอ่ะไปคุยกับพี่ชายคนที่เขานั่นน่ะก็บอกเฮ้ยต้องอย่างนี้ต้องมีเปิดโลก
แนะนำมา ยันดวง
ยันดวงเศรษฐี
เออทีอ่า
แล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาว่าเปิดดวงเศรษฐี
เข้าลึก เปิดดวงอ่า เข้าคอนเซปต์นะฮะ เปิดดวงเศรษฐี อ่าฮะก็
ก็เรื่อยๆมาประมาณนั้น
อ่า ก็เลยได้เหรียญเศรษฐีมา
ก็ได้ได้เศรษฐีมา
โหแดงแป๊ดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อ๋อแล้ว
ก็เลยกลายเป็นชุดนี้เป็นชุดที่เรียกว่า
อ๋อ
ติดตัวตลอด
อ๋อ นี่ อันนี้นี่อยู่ในสร้อยนะครับนี่
ติดตัวตลอด
นี่คือเป็นชุดที่วันนี้พี่ธงชัย อาราธนาติดตัวมาเลยแล้วก็ถอดออกถอดออกมาให้เราชมนะครับนี่แล้วก็ตรงกลาง เป็นลูกอมเลขหนึ่งต่อเด็ก ชัญญาเรือปีสองห้าศูนย์ห้านะครับนะ แล้วข้างหลังก็ยังมี อะไรเงี้ย
คุณแม่บุญเรือน
อ่าพุทโธน้อยเนื้อใบลานนะครับคุณแม่บุญเรือน
อันนี้ก็อธิษฐานแล้วก็ขอคุณแม่
อืม
แล้วพอดีพี่เพชรอ่ะเขาก็เมตตาให้มา
อ๋อแบ่งมาให้อ่า
แบ่งให้มา
สวยเลยนะครับเนี่ยองค์นี้ครับ
เออองค์นี้สวยหนา
สวยหนาเลยครับโอ้โหนี่สุดยอดเลยสาธุอ่าเดี๋ยวเราเราไปกันต่อนะครับ
เนื้อผงพระพรหมองค์นี้ที่เป็นองค์รักเลยก็คือมีพี่เขาได้มาแล้วก็ search ลงเน็ต
อืม
เริ่มเล่นเน็ตแล้ว
อ๋อ
กำลังสวดมนต์
ครับ
กำลังสวดมนต์กำลูกอมอยู่อะไรอยู่ก็เด้งขึ้นมาเลย
อืม
หน้าจอเด้งมาเราเปิดโทรศัพท์อยู่ด้วยอะไรด้วย
อืม ครับ
เห็นเอ้ยองค์นี้ใช่แล้วของเรา
อืม
มีคนหนึ่งอ่ะเขาคุยทาง Messenger
ครับ
พิมพ์คุยแต่เราไม่พิมพ์
อ่า
โทรเลย
องค์นี้ผมเคยทักมาถามแล้วนะอ่า
องค์นี้พิเศษข้างหลังจะเป็นจาน
ใช่ครับ
ข้างหลังจะเป็นจาน
อันนี้องค์องค์นี้เป็นพระพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับปิดทองข้างหน้านะครับข้างหน้าปิดทองที่องค์พระแล้วก็ขอบนะครับแล้วก็ด้านหลังจริงๆองค์นี้ข้างหลังมีจานเดี๋ยวค่อยขอรูปอินเสิร์ตขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับแล้วก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นลูกอม
ลูกอม
อ่าพี่ธงชัยนี่จะสังเกตได้นะครับพี่ธงชัยจะเป็นคนชอบลูกอมโดยเฉพาะอันนี้
สร้อยทุกเส้นจะมีอมหลวงปู่หมด
อ๋อครับอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมชัญญาเรือเหมือนกันแต่อันนี้พิเศษ
พิเศษ
อ่าพิเศษยังไงครับ
ก็เริ่มมีพระธาตุเสด็จ
อ่านี่นะครับจริงๆนะครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อพี่ธงชัยบอกว่านิวลองดูก็ผมก็อ๋ออ๋อชัญญาเรือครับลองส่องสินี่เมื่อกี้ส่องไปแล้วนะครับมีพระธรรมธาตุเสด็จจริงๆครับก็ผมก็ยังไม่เคยเห็นพระลูกอมรุ่นนี้ผมผ่านมือมาก็น่าจะหลายหลายร้อยเมตรนะครับตั้งแต่เริ่มเล่นอย่างนี้เหรอก็เม็ดละพัน
ตอนได้มาไม่มีเลย ใช่
อ่าก็ตอนนี้ก็ไม่เป็นหมื่นแล้วใช่ไหมครับก็ยังไม่เคยเห็นทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กลักลักบี้ก็จะมีหลายหลายแบบครับก็ยังไม่เคยเห็นขึ้นพระธาตุ
ใช่ใช่ ครับ
นี่เป็นเม็ดแรกที่เพิ่งเห็นจริงๆครับ แต่อันเนี้ยติดตาตึงใจเลยแหละครับสวย
ก็มีคนติดตามเยอะแต่เราก็บอกว่าหลวงปู่ให้มา
ครับ อือฮึ
เราจะให้ใครไม่ได้ก็จนว่าถึงเวลา
อ่าครับ ตอนนั้นองค์นี้แพงไหมครับอยากทราบ
องค์นี้สมัยนั้นหกหมื่น
เคยมีคนสู้ราคาแพงสุดเท่าไหร่
มีเขาเคยให้ไว้สามแสนแล้วปัจจุบันนี้มีคนมาให้หนึ่งล้าน
มีคนมาให้หนึ่งพันแล้วนะครับอย่างว่านะพี่ธงชัยไม่เคยไม่ค่อยได้ออกสื่อแต่วันนี้ผมดูเหมือนพระหลวงปู่หายไปเยอะเนาะ
ก็หายไปประมาณกล่องหนึ่ง <laughs> มีน้องๆเข้ามาขอเราก็เลย
<laughs> ก็ให้เขาไปทำมาหากินเขาก็ไปเลี้ยงดูครอบครัวแบ่งไปทำบุญเนาะ
ใช่ ส่วนใหญ่ที่ออกไปก็จะเป็นเนื้อโลหะ
อ๋อครับแต่ที่อยู่ๆนี่ก็ยังไม่น้อยนะครับ
บอกตรงๆว่าที่เราชอบผงเพราะว่าอันเนี้ยคือความพิเศษ
โอ้ ครับ อันนี้เบี้ยจันทร์นะ
อ่าที่นี่ อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตอธิบายหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือไม่รู้จักนะครับแล้วก็มีของเก๊เยอะมากด้วย
เยอะมากใช่
ใช่คือ
ผงผงที่อุดไม่เหมือนกัน
ใช่เบี้ยจันเนี่ยเป็นเบี้ยเก่าของหลวงปู่ศรีตอนหลวงลุงดำท่านขึ้นไปทำความสะอาดบนกุฏิตอนนั้นหลวงปู่ศรีมรณภาพไปแล้วก็เอาเบี้ยลงเนี่ยอยู่ในกระปุกโอวัลตินเล็กประมาณครึ่งหนึ่งถามว่าหลวงลุงครึ่งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ท่านก็บอกไม่ได้นับอะไรอย่างเงี้ยหลวงลุงท่านก็บอกว่าไม่ได้นับครึ่งหนึ่งอ่ะเองก็ประมาณเอาดิตัวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดซะว่าร้อยตัวอ่าก็ไม่เยอะหรอกครับเพราะหลวงลุงบอกว่าก็มาให้หลวงลุงให้หลวงปู่หลวงปู่บอกว่าเอ้าเอาผงยัดไปหลวงลุงก็บอกว่ามันก็ไม่รู้จะเอาผงอะไรตอนนั้นก็เลยเอาผงเปิดโลกที่เขากำลังจะสร้างเพราะอันนี้เจอประมาณปีสามสอง
เปิดโลก ใช่
อ่าหลวงลุงก็เลยเอาผงเปิดโลกเนี่ยอัดเข้าไปเต็มที่เลยนั่นแหละครับแล้วก็ค่อยมาออกทำบุญให้ตอนหลวงปู่มรณภาพแล้วแต่อันเนี้ย มีความพิเศษอีกแล้ว
<laughs>
ตอนแรกผมก็อ๋อครับแท้ครับดูง่ายพี่ธงชัยยื่นมานิ้วผมก็คือตรวจสอบพระก็เอ๊ะก็แท้ดูง่ายพี่ธงชัยบอก นิ้วลงส่องกล้องดูเกิดเป็นคล้ายๆงอกขึ้นมา
ดอกพิกุล
อ่า
คล้ายๆดอกพิกุลก็จะมี
เป็นแฉกๆอ่า
เป็นแฉกๆออกมาแล้วพอถึงเวลาเขาก็จะหลุดออกไปแล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่
อ่า เปิดมาใหม่อ่า
ในเม็ดเดิมแล้วก็จะเป็นทีนี้ก็จะกลายเป็นเม็ดเม็ดแล้วก็จะแตกขึ้นมาอีก
อืมแล้วก็หลุด
เหมือนลักษณะถ้าเราพูดตามนั่นเลยเหมือนปลาดาว
แล้วแล้วแล้วพอทราบไหมว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ที่ นั่นเลยเนี่ยคือผมใช้สวดมนต์
อ่า
กรรมสวดมนต์ไตรสนคม แล้วก็จักรพรรดิ
อ่านั่นแหละครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราปฏิบัติจะเป็นยังไง
ใช่
ท่านก็มาเป็นกำลังใจให้เรา
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เรื่องพวกนี้มันเป็นอาจินไตยถ้าคนไม่เจอกับตัวเองพี่พี่ธงชัยเก็บสะสมพระหลวงพ่ออื่นมาต้องเยอะต้องแยะเนี่ยอย่างลูกอมเนี่ยโอ้โหเป็นจ่าวัดตุ๊กตาหลวงพ่อพิงค์
จะไม่รู้ ใช่
มีไหม
ไม่ไม่มีครับ
อ่าสวดมนต์เหมือนกัน
เหมือนกันทุกอย่าง
อ่าใช้สวดมนต์เหมือนกันอ่าอ่าเพราะอ่า
เนี่ยใส่อยู่ในสร้อย ในสร้อยพวงก็มีของหลวงปู่เหมือนกันแต่ทำไมของหลวงปู่เกิดอันนี้ก็เกิด
อ่า อ่าใช่ไหมครับ
แต่ลูกอมอื่นไม่มีครับแต่ของหลวงปู่จะเกิดพระธรรมธาตุ
ท่านมาเป็นกำลังใจท่านมาเป็นกำลัง
อันนี้มันมันมัน
ใช่ไหมครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไร
อืม
แต่ที่แน่ๆเลยคือการสวดมนต์
ใช
ไตรสนค่ม แน่นอนที่สุดอย่างหลวงปู่ท่านบอกเลยอะไรก็แล้วแต่ไม่เกินสวดมนต์
ก็ท่านบอกแล้วครับว่าอ่าของของข้าชิ้นเดียวก็พอ
ใช่ครับ
ปฏิบัติให้มันจริง ใช่ไหมครับ
จริง
คำสอนของท่านนี่ใช้ได้กับชีวิตประจำวัน
ๆใช่
เอามาปรับแก้ในตัวเองช่วยได้ทุกอย่าง
ช่วยได้ทุกอย่าง
ใช่
แม้กระทั่งคนเป็นโรคเป็นอะไรก็แล้วแต่หลวงปู่ช่วยได้
ใช่ครับ
ให้เรานึกถึงท่านอย่างที่ท่านพูดไว้ว่าเองคิดถึงข้า
ครับ
ข้าก็คิดถึงเองแต่ถึงเองไม่คิดถึงข้าข้าก็ยังคิดถึงเอง
ครับ ใช่
ขอให้สวดมนต์ปฏิบัติ
ใช่นะเดี๋ยวเรากลับมาที่วัตถุมงคลบ้างนะครับ
ครับ
ก็วันนี้โหก็เหลือชุดพอสมควร
พอสมควร
อ่าโหนี่แต่เนี้ยสีนี่แวบเลยนะครับ นี่อันนี้เหรียญยันดวงอันนี้เพิ่งอันนี้อันนี้ก็ได้มานาโห
อันนี้จะดวง อันนี้ได้มานานแล้วฮะ นานแล้ว อันนี้ได้มาก็ตั้งแต่ยัง ไม่สูงเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าบาท
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงด้วยไม่ถึงด้วย
ได้ไหมไม่ถึงด้วยโอ้โห นี่ครับที่เนี่ยที่เขาเรียกว่าปีกแมงทับเนี่ยครับอันนี้คือปีกแมลงทับสีอย่างเงี้ยหน้าหลังอย่างนี้เคยมีใครมาบุกยังครับ
มีครับ
อ่าไอ้พวกเด็กๆเนี่ยร้ายจริงๆเจาะรังหมดเลยอะไรนะอะไรนัดๆใช่ไหม
<laughs> ก็ <laughs> ประมาณนั้น
ไอ้ตัวแสบอ่ะ
แล้วก็เหรียญนี้อีกที่เขาก็จะมาบุกเสร็จแล้วผมก็บอกว่า
อ๋อคนเดียวกันเนี่ยนะ
อ่าผมบอกว่า
เออไม่รู้กลับจากเมืองจันทร์หรือยังเนี่ย
ผมบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไว้ให้น้อง
อ๋อนี่ก็สวย อืมเนี่ยครับ
พอดีมี
อันนี้ก็เหรียญเปิดโลกนะครับ
น้องเขาจองเอาไว้
อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะครับปีสามสอง
อันนี้รู้สึกจะใบประกาศสามใบที่หนึ่ง
อื มมีดีกรี
<laughs> สามใบ
ครับ ก็แต่สุดท้ายนะครับใช้ได้หมดไม่ว่าองค์ไหนอย่าไปยึดติดกับราคา
อัน ใช่
ความนิยมเราเป็นคนกำหนดทั้งนั้น
ใช่ครับ
หลวงปู่ไม่เคยบอกว่ารุ่นไหนดีกว่ารุ่นไหน
แต่ถ้าใจผม นั่นจริงอ่ะผมชอบลูกอมของหลวงปู่มากที่สุด
อืมครับเนี่ยอันนี้หลวงปู่ทวดบัวข้าง อ่าปีสองห้าสองศูนย์นี่นี่ยังไม่แพงนะครับ
อ่า
อ่า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งหลายที่ดูนะครับตอนนี้ราคาจับต้องได้ถูกกว่าเหรียญยันดวงแล้ว
ถูกกว่าด้วย
อ่า
ดีกว่ารุ่นแรก
ผมผมเริ่มเล่นนะผมเริ่มเล่นนะตอนยันดวงสามเหรียญพันเหรียญนี้พันสองแล้วก็เปิดโลกยังพันแปดเปิดโลกแพงกว่านี้นิดเดียวตอนนี้ซื้อนี้ได้สามเหรียญเปิดโลกได้เหรียญ
<laughs> อ่า สามเหรียญก็เหรียญเดียว <laughs> นี่
นี่นี่นี่ นี่ของที่เขาตามหากันทั้งนั้นนะ
<laughs>
อันนี้ชื่อว่ายันดวงผงนะครับยันดวงผงอันนี้สร้างปีสองห้าสองเจ็ดนะครับก็เป็นคณะศิษย์ช่วยกันจัดสร้างนะครับโอ้สวยงามมากเลยเนาะตอนนั้นแพงไหมครับอย่างเงี้ย
หมื่นต้นๆไม่ไม่ข้ามสองหมื่นด้วย
โอ้ สมัยก่อนนี่นะผมเริ่มเล่นอ่าเริ่มเล่นสักปีสี่หกสี่เจ็ดเปิดตุ่มหนึ่งร้อยบาทสมเด็จก็ร้อยหนึ่งตอนเปิดตุ่มครั้งแรกนะ
สมัยก่อน ครับ
เปิดโอ่งอะครับปีอ่าที่กุฏิหลวงอาจจะหยุดสังกัจจายมีหนึ่งตอนเด็กอยู่ข้างหลังเอ้ยอยู่ที่ก้นไปหน้าวางขายได้สองร้อยเลยสมเด็จก็ขายได้สองร้อยยันดวงได้มาห้าองค์หกองค์ขายไม่เคยได้ไม่เอาไม่เอาเขี่ยออกเอาสมเด็จสมเด็จจะขึ้นเป็นเกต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 ไหนอ๋อทุกวันนี้แซงทะลุโลก
อืมครับ ขาย ครับ ครับเอ่อ ทะลุ <laughs>
ถึงไม่มีพระธาตุก็แพงกว่าสมเด็จมีพระธาตุอีก
แพงกว่า
นี่มีต้องสององค์เลยนะครับองค์นี้จะแช่น้ำมนต์หน่อยอันนี้อันนี้เป็นแช่แบบแช่ไม่แช่น้ำมนต์อันนี้จะเป็นแบบแช่น้ำมนต์อ่ามีสององค์เลยยันดวงผงนะครับ
ใช่น้ำมัน
ก็สวยตอนนี้ราคาตามเหรียญไปติดติด เพราะเผลอบางองค์แซงแพงเหรียญอีก
<laughs> ถ้าสวยๆแพงกว่านะ
มีสวยๆมีพระธรรมดาแต่ ของเก๊มหาศาล
<laughs> แน่นอนเลย
พูดตรงๆนะครับเช่าหาเตือนนะนะตรงนี้เลยเป็นเก๊เยอะมากๆเลยนะครับคืออย่าประมาทนะว่าโอ๊ยเป็นผงเป็นพระผงไม่น่าจะเก๊เฉียบอย่างเหรียญต้นทุนเขาถูกเอาเหรียญปลอมไปถอดก็ได้
เพราะว่า ใช่
ใช่ไหมเคยโดนไหมครับ
เคยแหม <laughs> ธรรมดา
<laughs> ถ้ายันดวงผงเอื้อมไม่ถึงถัดถอยลงมาเป็นรุ่นนี้เป็นหลวงปู่ทวดบัวข้างเนื้อผงอ่าผมการันตีสร้างพร้อมกันทำวาระเดียวกันเสกในโอ่งเดียวกันโยงสายสิญจน์จากกุฏิหลวงปู่โยงสายสิญจน์จากกุฏิหลวงอาจจะหยุดข้ามไปจนถึงกุฏิหลวงปู่แน่นอน
ข้าง อย่างเหมือนกันหมด อืม
ผมมีการถ่ายรูปฝาโอ่งทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานไว้ทั้งหมดก่อนตอนเปิดโอ่งอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดบัวข้างเนื้อผงนะครับปีสองห้าสองเจ็ดองค์นี้ก็เป็นแช่น้ำมนต์องค์นี้พิเศษเนื้อชมพูอันนี้เขาก็คือเป็นเนื้อปูนผสมผงเหมือนกัน
อืม <laughs> ชม ปูกินหมาก
อ่ะไม่ใช่เป็นปูนขาวเหมือนอย่างเงี้ยแหละครับอ่ะทุกคนเข้าใจผิดว่าผสมปูนกินหมากน้ำยาอุทัย
อ๋อ เออ อ๋อ ผสมน้ำยาอุทัยเลย
ผมถามคนเทมาแล้วเหมือนเหมือนเหมือนเอาน้ำที่เขา
น้ำผสม
เออมันใส่ไปอยู่แล้วแล้วเอามาเทอะไรเงี้ยเออ
อ่ะอ่ะ อาจจะเทผิด
ทิศ อะไรอย่างเงี้ยครับนี่ผมถามมาแล้วคนคนที่สร้างพระรุ่นนี้ยังอยู่กันอีกหลายท่านพระเนี่ยนะน่าจะมีถึงประมาณสี่ถึงห้าองค์
<laughs> ก็มีคนเคยบอกเหมือนกันว่า พวกเนี้ยปูนปลาสเตอร์ทางนั้น
อ่า
ขาวๆเนี่ย
อ่า
บอกเอ้ยคุณต้องดูต้องศึกษาให้ดีก่อน
ใช
เป็นปูน่ปลาสเตอร์หรือเป็นอะไร
ครับ
เขาเคยจะเห็นปูนซีเมนต์สีดำ
ครับ
แต่เขาไม่รู้หรอกสมัยก่อนก็มีซีเมนต์สีขาวก็มี
ใช่ซีเมนต์ขาวครับเป็นปูนซีเมนต์ขาวอ่านี่อันนี้โดนใจนะเห็นสีแล้วฟุ้งฟริ้งเลยครับอันนี้เป็นพระพรหมหนึ่งเจ็ด
อ่าซีเมนต์ขาว ใช่น้ำมัน หนึ่งเจ็ด
ไม่มีขอบนะครับเป็นยุคต้นนะครับอันนี้แบบแช่น้ำมนต์นะครับก็จะ
ใช่
สีเหลืองนวลสวยเลยบางคนไปวิ่งไล่ตามพรมมีขอบสวยๆหาพรมไม่มีขอบสวยๆได้หายากกว่าพรมมีขอบสวยๆอีก
ใช่ หายาก หายากกว่า
นี่องค์นี้โหเนียนตาเหมือนกัน
เพราะแต่ก่อนนี้คนจะไม่ค่อยนิยมพรม
แล้วหลวงปู่ท่านจะเลือกเสกไหมพี่ท่านเสกอันนี้ดีกว่านี้
ไม่จริง
อ่าใช่ไหม
เหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่นี้
สร้างก่อนด้วย
อ่ะทั้งก่อนจะความสวยกันแค่นั้นเองที่เรานิยมกันใช่ไหม
อ่า โลกมันกลับตาลปัตร
ใช่
เดี๋ยวนี้พระยุคปลายแพงกว่าพระยุคต้น
จะถามว่าพอเอาพระได้พระสวยมาเนี่ยคุณกล้าแขวนไหม
อ่า ไม่กล้า
<laughs> ต้องไปหาพระไม่ค่อยสวยเอามาแขวนเดี๋ยวนี้
เอ่อกลาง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 อ่าค่อย
กลางๆพอใช้ได้
อ่าเอานี่ก็ยังเป็นคอลเลกชันอยู่เนาะ
ยังยังยังพอพอได้
อ่า อันนี้เป็นพระเศียรพระพรหมพิมพ์กลางนะครับนะอันนี้ก็ปีหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็อันนี้เศียรพระพรหมพิมพ์เล็กปีหนึ่งเก้าอันนี้นะครับก็อันนี้ก็ยังอยู่ในชุดพาหุงชัยมงคลคาถานะครับนะโอ้อย่างนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเจอแล้วนะ
เจ็ด ใช่ ไม่มีละไม่เจอละ
เออ คืออาจจะยังองค์ละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาท
แต่สภาพสวย
มันก็หายากขึ้นก็จะเจอสภาพที่มันลดหลั่นลงไปครับ
มันหายาก ใช่ องค์แรกเลยก็จะเป็นองค์นี้ผมเล็ก
อื
น้องก็ให้มา
ม อ๋อให้มาฟรีๆเลย
ไม่ฟรี <laughs> ก็
อ๋อไม่ฟรี
ให้เขาไปบอกว่าเอาเอาเท่าไหร่ว่ามา
ครับ
พี่ขอเช่าแล้วกัน
อืม
แล้วบอกอ้าวพี่ชายอยากได้ก็เอาไป
ครับ
เขาก็เลยให้มา
อืม ก็อันนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ยังไม่สวยใช่
สภาพที่ก็ยังพอเจอในตลาดบ้างสภาพแบบนี้
นะ ก็เอามาใช้ใช้ดีกว่า
แต่สภาพแบบนี้ในตลาด
<laughs> ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหสุดๆก็มีเหมือนกันแต่เราก็
โอ้โห มีคนมาบุกยังครับ เฉยๆ
เฉยๆ <laughs> ก็เก็บไว้ก่อน
อ่ายังยัง ยังขอเก็บไว้ก่อนนะครับอ่าอย่างนี้นี่น่าจะมีหลายๆหมื่นสภาพนี้นะครับอันนี้ก็เป็นซีเมนเทานะครับอ่าเลขหนึ่งเหมือนกันอันนี้จริงๆก็คือชัญญาเรือนี่แหละ
เก็บไว้ก่อน ชัญญาเรือใช่
แค่ไม่ทาคนไม่เข้าใจ
จะหายากกว่าชัญญาเรือใช่ไหม
ครับ ใช่ก็เจออย่างนี้อ่าอย่างเงี้ยผมว่าตอนนี้ยังหลักพัน
ก็ขึ้นหลักหมื่นแล้วนะ
หรอ
ฮะ
เฮ้ยผมจะขายก็ยังหลักพันเอาแล้วผมตกราคาเลย
ก็ถ้าสวยๆอ่ะพี่นิวถึงหลักหมื่น
หรอ
เมื่อห้าปีก่อนเนี่ยยังหลักพัน
อ่า
แต่มาช่วงเนี้ยเห็นขายกัน
แต่ผมผมก็ยังผมผมพี่ตุ้ยก็ยังตีกันห้าพันห้าหกพันอยู่เลย
แต่ผมซื้อไม่ถึง
อ่า
ผมซื้อก็เมื่อสมัยนั้นก็แค่หลักพัน
ไม่แต่ตอนเนี้ยพวกผมยังตีกันห้าพันห้าหกพันอยู่เลยชัญญาเรือก็หมื่นกว่าบาทอ่า
ใช่
แต่เนี่ยคนเข้าใจนะบางคนไม่มีความรู้อะคนเขาก็บอกโอ้อันนี้นิยมอันนี้ไม่
มันมันจะหายากกว่าชัญญาเรือ
อ่า แต่เนี่ยคือไม่ทา
ใช่ไม่ทา
มันคือชัญญาเรือไม่ทาคนไม่รู้กันเอง
แล้วจะดูมวลสารผมว่าได้ง่ายกว่าชัดเจนกว่าอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลย
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยยกขึ้นมาแท้เลย
เขาจะเห็นได้ชัดเจน
ผงไทยโพได้แม่เม็ดมวลสารเม็ดผงพุทธคุณ
เนี่ยโพใต้แม่ก็มี
อ๋อนี่พี่ธงชัยบอกอันนี้เป็นลูกอมเนื้อผงถ่านโพใต้แม่นะครับขึ้นไปอีก step หนึ่งอีกแล้ว
ได้ลูกเดียวต้องเล่นมาหายากมากเห็นเขาบอก
อ่า อีก step หนึ่งอันนี้เป็นลูกอมเนื้อผงถ่านโพใต้แม่แล้ว สุดๆอีกอันอีก step สุดท้ายมีไหมครับ
มีลูกนี้อันนี้จะเป็นพอพาน
อ๋อ
อ่ากด
เนื้อแร่ตลับแพงกว่าเม็ดข้างในเม็ดข้างในว่าแพงก็นะในหนังสืออาจารย์สุภรัตน์หนังสือกายสิทธิ์เขียนว่าสร้าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เม็ดอ่าอยากรู้สิข้างในเม็ดอะไร <laughs> จริงๆครับข้างในอ่าอาจารย์ในหนังสือกายสิทธิ์ไปเปิดอ่านได้เลยนะครับโอ้นี่ผมยังไม่ได้แกะส่องเลยนะนี่แกะกันสดๆเลยนะครับเออขึ้นมาโอ้โหนี่ดันพลาสติกเลยครับ
ดันพลาสติกนั่นเลย
นี่จริงๆนะครับอยากให้อยากให้อยากให้เห็นนะครับนี่ดันดันพลาสติกขึ้นมาเลย นี่เจ้าของเดิมเขาใส่จีวรไว้ด้วยเนาะ
ใส่จีวรปิด
ใช่
น่าจะปิดตัวพอพานนะ
ครับ
คิดว่า
เนี่ย ที่มาของ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตรรู้ไหมครับ เท่าจำนวนพระอรหันต์
พระอรหันต์
ที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผมอ้างอิงจากหนังสือกายสิทธิ์ ที่อาจารย์สุวรรณแสงจันทร์ที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่เป็นคน
ครับ
ว่าเลยนะครับเนี่ย ผมอยากเตือนนะหลายๆคนที่ได้เข้ามาฟังก่อนจะบูชานะครับก็ง่ายๆตกลงกับเจ้าของคนขายอะเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
คุยกันให้จบว่าตรวจสอบมาแล้วหรือหรือไม่พอใจจะหักกันกี่เปอร์เซ็นต์ก็
ใช่ตาม
นะ ยอมให้เขาหักไปหน่อย
อืม
เนาะครับ คุยกันมาตั้งนานแล้วพระเครื่องก็เยอะแยะเลยของหลวงปู่ดูนี่มีองค์ไหนมีประสบการณ์บ้างไหมครับ
ครับ ส่วนใหญ่จะใช้สวดมนต์แต่มีองค์หนึ่งที่ประสบการณ์
อยาก ครับ
กับตัวเองรอดชีวิต
อืม
ถ้าไม่ได้องค์นี้ผมก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้
โอ้ โอ้ มีข้างในเหรอครับ
มีอยู่ข้างในครับ
โอ้เดี๋ยวให้เดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยวเพิ่งโชว์เดี๋ยวเราไปต่อกัน อี พี หน้าดีกว่านะครับมาดูองค์ที่พี่ธงชัยรอดชีวิตด้วยพระองค์นี้ กันนะครับ